อาจารย์ไบร์ทแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ไว้เปิดดวงหมอดูโอปป้านะครับ
เรียกได้เลยว่าตอนนี้กระแสแรงมากในออนไลน์
ค่ะในโลกโซเชียลเปิดไปก็เจอแต่อาจารย์แบบวิเคราะห์ดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้วิเคราะห์หน่อยได้ไหมคะว่า
โอ้ ครับ ครับผม
ราศีในเนี่ยในเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะอะไรจะเป๊ะปังอลังเวอร์
ในเดือนนี้นะฮะ ราศีไหนที่จะเป๊ะที่สุดนะครับ ปังที่สุดนะครับ ราศีพิจิกกับราศีกุมนะครับผม
อ่า
เพราะว่ามีดาวพฤหัสบดีที่กำลังแบบว่าช่วยกระตุ้นในเรื่องการเงินนะครับผมมีโอกาสที่จะได้เงินใหญ่
อืม
เงินก้อนใหญ่ มีดวงได้รับทรัพย์ใหญ่ครับผม
ค่ะมีการทำนายไหมคะว่าดาราคนไหนอะไรยังไงหรือว่าจะมีเหตุการณ์อะไรในวงการบันเทิงซอฟต์เออ
หลังจากนี้ดวงของวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ไว้
อ๋อคือช่วงที่ผ่านมาจะมีเกี่ยวกับเรื่องดาราเสียชีวิตนะครับผม
ค่ะ
เพราะว่าตำแหน่งดาวศุกร์กับดาวเสาร์โคจรร่วมมีอิทธิพลที่ทำให้มีเกณฑ์การสูญเสียไปแล้วนะครับหลังจากนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานซะส่วนใหญ่นะครับเกณฑ์ท้องเกณฑ์แต่งงานแบบนี้ครับ
อืม อ่าเป็นถือเป็นเรื่องราวที่ดีใช่ไหมคะ
เป็นเรื่องที่ดีแล้วครับ
แปลว่าเหมือนกับพอผ่านในเรื่องของวิกฤตที่มันผ่านมาในหลาย ๆ คนที่ทำให้คนไทยแบบตกใจกับข่าวบันเทิง แต่หลังจากนี้จะมีแต่เรื่องยินดีทั้งหมด
ครับผมก็มีข่าวดีเกิดขึ้นในหลาย ๆ ด้านนะครับผม รวมไปถึงเรื่องของการบ้านเมืองด้วยนะครับ
อืม อืม
ครับ
เห็นบ้านการเมืองจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงได้เห็นชัดไหม
มีครับมี เดี๋ยวมีปลายปีนะครับ เริ่มมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับครับผม
อืมชัดเจนไปทางด้านไหนบอกได้ไหมคะอาจารย์
อะฮะในด้านที่ทุกคนแฮปปี้ <laughs> ครับผม
อ่าฮะ
อ่ะวันนี้มาเจออาจารย์ไว้นะคะ ก็อ่าโด่งดังในเรื่องของศาสตร์ตัวเลข สมมุติว่าถ้าใครที่เป็นแฟนคลับอาจารย์ไว้ อาจารย์ไว้มีตัวเลขแนะนำให้แบบอ่า เอฟ ซี เอาไปใช้อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ครับผมก็โอ้จริงๆมีหลายตัวเลขมากเลยนะครับ แล้วแต่อาชีพแต่ว่าถ้าเอาเลขที่ดีมงคลก็เป็นเลขห้านะครับ เลขหก
อ่า
ค่ะ
ห้าหก ดีนะครับผม
ค่ะ
ห้าเก้า นะครับ
ค่ะ
หกห้า หก หกเก้า ก็ได้นะครับสวยงาม
หรือว่าถ้าใครแบบเฮ้ยมีชื่อไลน์แล้วอยากต่อท้ายไลน์
ครับ
เออแนะนำ
ในครึ่งปีหลัง
ครับ
ได้ไหม
แล้วอยากดวงดีอยากดวงเฮงแล้วแบบค้าขายปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ไว้
อ่า เอาถ้าเป็นสองตัวก็เป็นเลข สี่ห้า ก็ได้นะครับ
อืม
ค่ะ
หรือถ้าเป็นสามตัวก็ สี่ห้าหก ไปเลยครับ
สี่ห้าหก
คือใช้อย่างนี้ไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม เป็นเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ด้วยครับ
ก็คือ ออนไลน์ด้วยปีนี้ก็จะปังใช่ไหมถ้าใช้ตัวนี้
ค่ะ
ปังครับผม ยืนหนึ่งด้วยเรื่องความสำเร็จนะครับ ด้านออนไลน์การค้าขายทุกอย่างนะครับ
อือฮึ
เป็น สี่ห้าหก ไปเลยครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ อาจารย์ไว้ฝากติดตามช่องทางอาจารย์ไว้หน่อยได้ไหมคะ
ยังไงบ้าง
ครับผมฝากติดตามนะครับ เพจ White Jewel นะครับ หรือว่า search คำว่าอาจารย์ไว้เปิดดวงหมอดูโอปป้าก็ได้นะครับ ใน ไอ จี เป็น White Jewel หนึ่งร้อย นะครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเคค
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
่ะ
สวัสดีครับ